ไอเทมเด็ดมาครับเป็นของใช้ไม่ที่ควรมีติดบ้านเลย ดูบ้านผมนะก่อนหน้านี้
อืมโอ้โห
ดูดิ
โอ้
มีทุกอย่างนะแต่
คือ คือยังใช้อยู่นะอันนี้ใช้จริงจริงๆนะ
ใช่จริงใช่จริงใช่มาแต่มันก็พังไปตามกาลเวลา ดูดิ
สงสารน้องว่าเป็นพลาสติกนะเนี่ยอันเนี้ย
เอ้ยพี่ชายมาเป็นปีแล้วนี่
ขอบมันแตกนะ
ใช่ใช่อันเนี้ยรุดไปไม่รู้เขียนแล้วแต่นี่พี่ได้อันไหมมาโคตรดีเลยนี่
อืม
นี่อันไหมมา
เฮ้ยตากทีนึงได้หลายตัวมากเลยนะเนี่ย
อัน20 24 25 บาท
อืมอันนี้เนี่ยนะ
ซื้อมาจาก ชายอันละ24 25 บาทซื้อมาจาก TikTok ซึ่งเป็นสแตนเลสเคลือบซิลิโคนอย่างดีไม่เป็นสนิมแน่นือน
อ ม
ซึ่งเวลาเราตากผ้านะครับเราไม่ต้องกลัวว่ามันมีรุดออกจากที่แขวนเลยของเขามีตัวนี้มากันนี่เห็นไหมนี่
อ๋อตัวล็อกเหรอ
นี่ ใช่นี่ ล็อกไปเลย
อืม
นี่ไงผมพัดให้แรงพายุทอร์นาโดมาสึนามิมา กับผ้าไม่รุดออกจากราวผมบอกเลยซึ่งอันนี้นะครับรับน้ำหนักได้ไล่ลูเลยนะครับนี่ไหวใหญ่เลยจะมาแต่ข้อนี้
จริง
และข้างหลังนี่แย่ว่าถึงเคลือบซิลิโคนมาอย่างดีเลยตัวนี้นะครับ25 บาทเอ็นมาใครที่กำลังจะซื้อที่นี่ผ้าแขวนผ้านะครับอันนี้25 บาทซื้อได้เลยโคตรดีมีตัวนี้ให้10 ตัวนะครับตัวนี้ไป10 ตัวซึ่งเป็นสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมเพนใครอยากได้ไปก่อนเลยนะครับ